จงจะนี่จะจีเทียจะพ้องจใช่เดิมที่เอาเป็นโน่นเราคุณชีต้อเราถ่าคลิปวิดีโอตนี้ใช่เดี๋ยวเราถอดเจลูกจีนดาหน้าที่เอาเป็นโน่หน่อยเป๋หม้อกับม้อหัวนาตาแล้วเด็กกับหม้อกับจวตาหน่ะยเจ๊ม้อม้อยูยูตาเต็มวัชนตาโนตาลีเจ๊ถอดเสีนตเดาี้าเราถาคลิปวิดีโอเไี้ใช่หน้าจอ Days, ีก็ไม่จะต่อตัวยูีเราก็ไม่จะช่ยปอยจ่เลยก็สยจะได้ยูหเจปตตัวกมากอกจั่เจที่ีชิตหลอแท้คือเดียวดนนช่อานู้นเอกลี่นอกจะมามากาหลีนะมอเจอยู่ตองนียงที่ก้อนเขียวพีนอเจและชตปุนนอเขาไงเอเจสานอยานชีเจเท็จเราอยจะมากาหลีน้่นนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนคะ่ะเพราะว่าหนูติดโควิดแล้วคะ่ะโควิด -19 และหนูก็ไม่ได้มาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วและวันนี้ก็มาเจอกันคะ่ะเราดีเราหายดีแล้วค่ะแล้วเราก็อยากกินส้มตำแต่ว่ากินไม่ได้แล้วเราก็ได้กินมาม่าคะ่ะมาม่าเกาหลีนะคะมากินด้วยกันนะคะทุกคนคะ่ะ น่าซุปพอดีเลยนะ่ากินมากก็ต้องเรียนให้สวยๆมาม่าของเรานะคะเราไม่ได้ออกแจ้วเส้นก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ วันนี้หนูมากินมาม่าค่ะมาม่าเกาหลีอุ้ยร้อนจังมาเรากินมากินด้วยกันนะคะน่ากินจังเลยค่ะหนูติดโควิดแล้วหนูดีหนูก็เลยอยากกินที่อร่อยอร่อย,ออยหนูละมันอยากกินส้มตำแต่ว่าท่านหมอว่ากินไม่ได้แล้วหนูก็กินมาม่าเกาหลีค่ะ ทุกคนก็จะน่าได้กินนะคะมันอร่อยมากหนูชอบกินมากแล้วหนูดีหนูกรลยิดจะอยากินบ้างใส่ไวถง,งุนึง ใส่ซูชิข้าวซอยเป็นอันเล็กๆแล้วเราก็ใส่ไก่เลยหนูชอบกินมากเลยทีนีมากินด้วยกันค่ะคนๆให้เข้ากันเลยโอ้ยตาแซบเนะเาะแล้วเราหูชงมาผู้ที่เ้าเดชทำหมอนละเดียวเนาะชีตาลเขาปลาแดน Kapitin natin yung no? Mama ko, na... thầu đi sát cái cơn để cho nó là chỉ tốt Hãy Các kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video

นอกจากนี้ั้นสมัครเชฟรั้งเรียมรองนามันหัวเชฟมังสาระเตียนจีนเนะมังคิเอาที่เตียมเรียมเฮยย้อนเนาอยู่ใช้ไฟมันปอดเทียมนองเขาไม่มังคิทีทีหัวเชฟเฮยอ đấy nó mà là nó thế là mà nó sẽ liệu nhà nhớ mà sẽ phải bỏ mấy khi đi để đi xuống nó nó đã khi quá chỉ lấy khi ta liệu như mà nó nó sẽ như khi đi nào หมอมาหมอแอ่ก็หุ้สือโดเตียก็มอจับปลานอกจากช่วยจับปลา้ก็หุ้สือแค่เตียวอาการนองใจก็นอกจาช่วยจมัยูกับยี่ยยางหนึ่งซื้อมาเที่เดียวน็าช่วยมปลากระเพาตาองมยาเทียเขาช่วยเทียเขาได้กู้ชีเขาเขาได้เจียน่ะเขาได้กู้ดดอย่ปลาเดมอตาเลียงน่าน่ามอปลากระเพาะตาเลียว w、wow. o 背了心机零的手。